قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วก็ได้คุยกับพี่น้องถึง เรื่องราวของกษัตริย์ฮารูนอัรรอชีด ในขณะที่วิญญาณของท่านจะออกจากร่าง ท่านก็ให้ข้าทาสบริวาร แบกท่าน ไปดูหลุมศพ ที่เขาจะไปนอนตามความประสงค์ของอัลลอฮ์ นะครับ ยูรีดูอัยยารอกอบเราะฮู มีความปรารถนาที่จะเห็นกุโบร์ ฟาฮามาลูฮู ข้าทาสบริวารก็ แบกเข้าไป ฟานาซรอฮารูนัรรอซีด ฮารูนัรรอซีดก็มองไปยังหลุมศพ ว่าบากาและก็ร้องไห้ ซุมมะรอฟะอารอซะฮู หลังจากนั้น ท่านก็ ยกศีรษะขึ้นสู่ฟากฟ้า และก็กล่าวว่า ยามันลายาซูลูมุลกุฮูโอ้ ผู้ที่อำนาจหมดไปแล้วเพราะท่านเป็นกษัตริย์ไง อำนาจหมดไปแล้วอิรฮัมมันกอตลา โอ้ผู้ที่อำนาจยังมีอยู่คืออัลลอฮ์โอ้ผู้ที่ทรงด้วยอำนาจไม่มีคำว่าตายนะ จงเมตตาบุคคลซึ่งที่อำนาจได้หมดจากเขาไปแล้วนี่เป็นการขอพรของท่านฮารูนอัรรอซีดที่มีต่ออัลลอฮ์ ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อท่านได้ฟังมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไร กับซะกาตเนี่ยไม่ได้จ่ายมาเกือบทั้งชีวิต แล้วก็เอาเงินที่ฮารอมมาเลี้ยงครอบครัวอยู่ทุกวันนี้ พี่น้อง ถ้าท่านคิดในการที่จะจ่ายซะกาตที่ผ่านมาในอดีตที่บกพร่อง เงินของใคร ถ้ายังตนีอยู่นะถามว่าเงินของใคร ถ้าของท่านจริงๆเนี่ยมันต้องไม่โดนบาลา มันต้องไม่จน แต่ท่านหมดไปกับเรื่องไร้สาระ เรื่องไร้สาระคืออะไรเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ไร้สาระทั้งหมดเงินทองท่านหมดไปอย่างนี้ลูกหลานก็หมดไปในเรื่องราวที่ไร้สาระคือเรื่องที่ได้ประโยชน์ดุนยาอย่างเดียวนั่นคือไร้สาระ ลูกคุณจะจบแค่ไหนก็ช่าง อัลลอฮ์ไม่ต้องการถ้าการดำเนินชีวิตของเขาไม่มีอิสลามในการดำเนินชีวิตคนเหล่านี้อัลลอฮ์ไม่ต้องการ เราเป็นพ่อแม่ต้องการหรือครับ คุณไม่ต้องห่วงเลย ลูกหลานของท่าน ว่าจะอยู่อย่างไรไม่ต้องห่วงเลยถ้า พ่อแม่ส่งเข้าเรียนศาสนาจนกระทั่งรู้และเข้าใจและขอพรให้กับลูกเต้า ท่านจะนอนสุขอยู่ในหลุมศพเพราะพรของลูกของท่านแต่ทุกวันนี้ ท่านมีลูก3 คนมีลูก4 คนไม่รู้ในเรื่องราวของอิสลาม ท่านจะไปตอบอะไรกับอัลลอฮ์เพราะเป็นอามานะห์จากพระผู้เป็นเจ้าท่านบอกว่าลูกท่านเหรอ ทรัพย์ท่านเหรอที่ดินท่านเหรอ เอ้าก็บอกที่พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายและอัลลอฮ์เอาเราหมดไหม ว่าอัมฟิกูมิมมาญะอะละกุมมุสตักลฟีนะฟีฮิท่านทั้งหลายจงบริจาคเพราะท่านเป็นเพียงตัวแทนไม่ใช่เจ้าของ นี่ของฉันโน่นของฉัน อัลลอฮฺอักบัร ถ้าคนขยันและรวยเนี่ยในดุนยามีคนจนไหม ถ้าขยันและรวยเนี่ยในดุนยาเนี่ยมีคนจนไหม พี่น้องมันจะต้องไปเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแรกคนที่เข้าใจศาสนาเขาจะเขียนหน้าประตูบ้านของเขาตัวใหญ่ๆฮาซามินฟัดลิร็อบบี และด้านในก็เขียนนี่แหละฮาซามินฟัดลิร็อบบีนี่คือความโปรดปรานจากพระเจ้าของฉันเมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้แล้วเขาจะตนีได้ไหม เขาจะไม่ให้อัลลอฮ์เขายืมได้ไหมเขาจะไม่บริจาคกับคนยากไร้ได้ไหมเขาจะไม่จ่ายซะกาตตามสิทธิที่เป็นวาญิบได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะเขาเขียนคำเตือนของเขาไว้อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ท่านอิหม่ามมาเล็กบินดีนาร์ ท่านอิหม่ามมาเล็กบินดีนาร์ ผู้นี้คือใครมินซาดาติตาบีอีนคนระดับแนวหน้าของยุคตาบีอีนยุคสลัฟเอาง่ายๆยุคที่นบีได้ชมเชยเอาไว้ คอยรุนกุรูนิกรณีกรณีซุมัลลาซีนยาลูนะฮุมซุมัลลาซีนยาลูนะฮุม ยุคที่ดีที่สุดคือยุคของฉันและหลังจากฉันไปอีก200ปี ก็300ปี นะ ท่านพูดอะไรไว้ครับ คอรยันนาสุมินัดดุนยาวะลัมยะซูกูอัตยบะไซอินฟีฮา คนเนี่ย ออกจากดุนยานี้ไปโดยที่ไม่ได้ลิ้มรสถึงความอร่อยความดีงามสักสิ่งหนึ่งในดุนยานี้ พี่น้องครับ ไม่ได้ลิ้มรสเลย ความอร่อยของเขาในดุนยานี้ นะ เพราะฉะนั้นไอ้ความอร่อยในดุนยานี้มันคืออะไรล่ะพี่น้อง ท่านก็ถูกถาม ท่านฟังนะท่านตอบยังไง ก็ลู บรรดาตาบีอีนก็ถามว่า วะมาฮุวะยาอบายะยา อะไรเล่าโอ้อบายะยาเอ๋ย ที่บอกว่าสิ่งดีงามหลายๆอย่างด้วยกันในดุนยาจบชีวิตในดุนยาไม่ได้ลิ้มรสอะไรไปเลย ก็ล่ะ ท่านมาเล็ก ก็บอกว่ามะอาริฟะตุลลอฮิตะอาลาอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ท่านมาเล็กบินดีนาร์บอกว่า รู้จักอัลลอฮ์เข้าใจในอัลลอฮ์อย่างดี พี่น้อง ถามว่า เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้สร้างเบามาแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ต้องการให้เบาเข้าสวรรค์หรือลงนรก คำตอบทุกคน อัลลอฮ์ต้องการให้บ่าวเข้าสวรรค์ใช่ไหมครับ เมื่อเข้าสวรรค์แล้วเนี่ยอะไรจะโดนกับตัวเราครอบครัวของเราพี่น้องของเรา ต้องเป็นเรื่องดีทั้งหมด เวลาโดนบาลาแล้วเนี่ยเขาจะไม่โทษอัลลอฮ์ เขาจะสอบสวนตัวเองเขาจะโทษตัวเองว่าชีวิตความไปอยู่ในดุนยานี่ย่างเข้ามาถึงอายุ70แล้วเนี่ย เมินออกจากคำสอนผินหลังให้กับคำสอนของอัลลอฮ์มาเท่าไหร่แล้ว ใช้ทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้มาลูกหลานที่อัลลอฮ์ให้มาเคยได้ส่งเขาเรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ไหม และทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มานั้นหมดไปกับอะไร พี่น้อง ฉะนั้น อาลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ พึงรู้เถิดว่าการระลึกถึงอัลลอฮ์นั้นจิตใจของเจ้าสงบ ไม่มีอีกแล้ว คิดถึงทรัพย์คิดถึงที่ดินคิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงภรรยา ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเขาไม่ตายจากเราเราก็ตายจากเขา และถ้าคิดถึงอัลลอฮ์ล่ะ นี่คือความสุขที่สุดที่เราได้รับ ที่อัลลอฮ์ได้ให้เรามาอยู่ในอิสลามของอัลลอฮ์ เพราะนั้นคนบางคนนี่ไม่รู้จักเนี่ยมัดอันใหญ่หลวงที่อัลลอฮ์ได้ให้ พี่น้องรู้ไหมว่าอะไร คนที่ไม่เข้าใจศาสนาจะบอกเลยเนี่ยมัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮ์ให้กับเราคือ ความร่ำรวย ก็ผมเห็นคนกาเฟรฆ่ากันตายยิงกันตายพ่อแม่พี่น้องลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่พี่ฆ่าน้องพี่ฆ่าป้าน้าอา ก็บางคนมีรวยเท่านั้นเงินทองมากมายก่ายกอง ใช่หรือเปล่า ฉะนั้น ลูก ทรัพย์ที่ดินตัวเราที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ย ให้เรามาใช้ไอ้เรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์กันนั้นหรือเปล่าครับ เปล่าครับพี่น้อง ให้ใช้สิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาโดยที่ระมัดระวัง และจะใช้ได้โดยระมัดระวังได้อย่างไง ถ้าเราไม่แบ่งเวลาในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลาม จากทีวีจากการไปเรียนจากมือถือที่บ้านทุกวันนี้ เรื่องราวของอิสลามเนี่ยถ้าจะเป็นตัวตนเนี่ยเดินน่ะชนไปไหนไม่ได้หรอกครับ เรื่องศาสนาทั้งหมดแล้วแน่กระทั่งในทีวี4ช่องนี่ก็มีให้เราดู ใช่หรือเปล่า แต่เราเนี่ย พอเรา คิดถึงเรื่องการประกอบอาชีพบางคนเนี่ยพี่น้องครับ อัลลอฮ์ปล่อยให้หมกมุ่นอยู่กับการมองดินอย่างเดียวเลย ดุนยาอย่างเดียวเลยไม่ขอรับรู้อะไรทั้งสิ้น พี่น้อง บางคนก็ ซื้อหนังสือมามากมายก่ายกอง เอาวะกัฟให้กับมัสยิด ทั้งที่ลูกหลานก็มีไม่เคยคิดแต่ตัวเองไม่สนใจในเรื่องราวที่เป็นสลามของอัลลอฮ์ ก็มีมากมายก่ายกองพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นที่ ท่านมาเล็กบินดีนาร์พูดไว้นี่มันกินใจรอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์เมตตา คอรยันนาซูมินัดดุนยาวะลัมยะซูกูอัตยะบะไซเอ็นพีฮา พี่น้องครับมนุษย์เนี่ยมากมายก่ายกองเหลือเกินออกจากดุนยานี้ไปโดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ลิ้มรสถึงสิ่งที่ดีงามสักสิ่งหนึ่งในดุนยานี้เลย บรรดากลุ่มชนเหล่านั้นก็ถามอิหม่ามมาเล็กว่าถามมาเล็กว่าวะมาฮุวะยาอาบายะยาอะไรเล่า โอ้อาบายะยาเอ๋ยคือนามของมาเล็กบินดีนาร์ ก็ละมะอาริฟะตุลลอฮ์ รู้จักอัลลอฮ์เข้าใจในอัลลอฮ์อย่างลึกซึ้ง พี่น้องเพราะนั้นถ้าพี่น้องติดตามรายการนี้พี่น้องจะรู้เลยว่ารู้จักอัลลอฮ์รู้จักอย่างไร รู้จักรอซูลรู้จักอย่างไร พอเรารู้จักอัลลอฮ์และรอซูลอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยพี่น้องครับ มันจะเกิดวิกฤตยังไงก็ช่าง จะร่ำรวยมากมายก่ายกองยังไงก็ช่างคิดตลอดเวลาว่าความร่ำรวยที่อัลลอฮ์ให้กับฉันเขาก็ฝากมาดูแลสังคมคนแปดจำพวกที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน เวลาโดนบาลาคนเหล่านี้ไม่ตีโพยตีพายเพราะอัลลอฮ์ยังรักฉันอยู่ถ้าไม่รักอัลลอฮ์ก็จะไม่ให้เราโดนบาลาให้อยู่อย่างเสเพสนุกสนานร่าเริงเหมือนกับคนกาเฟรในดุนยานี้อินชาอัลลอฮ์พี่น้องติดตามให้ดีนะครับคราวหน้าเนี่ยคำว่ารู้จักอัลลอฮ์คืออะไรวันนี้พบกันแค่นี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.